ทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในเกม ผู้บุกรุกกันนะครับ มีคนเลือกยากแล้วก็สองไปเลยมายากไป พวกเขาน่าจะเสียกันเป็นพิเศษแฮะ มันมีคนเลือกฝันร้ายโอ้ย เกมนี้มันเป็นเกมน่ากลัวน่ากลัวใช่ไหม จากไป บางทีพวกอาจจะไม่ ชัด ฉันจะต้องหาพวกเขา หมายความยังไง คือไม่มีอะไรเลย ฮะ ใช่เป็นอะไรที่ยุ่งเหยิงมากไม่เขาวาดอะไรกันเนี่ย ตรงนี้ห้องนี้ไม่มีอะไร ห้องนี้ครับสิเอ้ยข้างนอก อีนี่มาไงวะ โอเคห้องหนึ่งไม่มีอะไร ผมยังติดใจกับไอ้นี่อยู่เลยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยใครมันเนี่ย มีคำถามมาไหมเออใช่ตุ๊กมีคำถามมาเองนั่นแหละ ไปด้วยกันอย่า เราต้องไปด้วยกันโอ้ยโอ้ยโอ้ย เราจะไปติดกันนะเออที่เก็บของ ห้องเก็บของมีอะไร ไม่มีอะไรสำคัญแล้วแล้วตู้อย่าไปดูอ่ะ <coughs> อย่าไปดูเฉยๆไม่ตู้ไปดูเหรอ มีกุญแจใช่ไหม เล่นก็เรื่องหมดยาวสุดแล้วเนี่ย เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปกันด้วย ไอ้ไม่มีใครออกไป เดี๋ยวนี้เล่นยังไงผมก็ยังไม่เคยเล่น จริงๆเกมนี้น่าจะหมายถึงไอ้ปริศนาบางอย่างนะเธอนี่ผมนุ่มหลอนนะ แปลว่าต้องมี ต้องมาหาปริศนานี่ ที่จอกกวางกา ตัวอะไรไม่รู้ ห้ากับหลังมีขีดตรงนี้ อะไรไม่รู้ กอไก่เลย ดุดกูอืม เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ แมวน่ารักดีนะ เฮ้ยอะไรนะ สักอย่างหนึ่ง โอ้ย ไปเลยก็เฮ้ยแต่มันพูดเขาสาวคนเลย เอ่อ ไปดีกว่า ผีมาเพื่อน รีบทำงานแล้วไป อาจจะเงียบไปแล้วแต่แกผมจะแกไม่ต้องถามแล้วเลย ไปกันเถอะ ไป เข้าไปกัน เอาไม่เข้าเพื่อนอ๋อ มีคนเพิ่มเข้ามาถึงอะไรคุณก็ทำได้ ฉันว่าพวกเขาจะช่วยเจอช่วยฉันเจอคนอื่น โอ้ย ฉันต่อไป เปิด อะไร อันนี้ เดี๋ยว ออฟฟิศว่างอยู่บนตัวฉันวางอยู่บนตัวฉันอ๋อ หนังสือว่าเปิดอยู่บ้านที่สำหรับมาที่สำหรับฉัน เครื่องกำเนิดไฟฟ้าอื่นต้องถูกบูตขึ้น น่าสนใจแฮะ สวิตช์ที่ถูกลดออกควรได้รับมันอีกครั้ง มันอาจใช้เวลาสักพักใช่สักพักใหญ่ๆด้วยใช่ ลำบากเลยอันนี้ ฉันได้คิดสิ่งที่สนุกไหม ดูดูหมดนี้สิบห้าดอลลาร์ต่อชั่วโมงดีมากสำหรับ ในการสองเพื่อเริ่มสิ่งต่างๆออกไปผมแค่อยากพูดถึงประตู ปิดอยู่เพียงห้าวินาทีเท่านั้นและฉันมั่นใจว่ามันเป็น ว่าเป็นอะไรไม่ว่าเมื่อกี้ถึงกล้องแล้วก็ปิดหน้าจอแล้วปิดประตูมัน ดูทัดจากเวลาคือคีย์ ที่ช่วยระบายเหนือเหนือคุณจริงคือใหญ่พอสำหรับ ที่จะทะเลาะกันผ่านให้ดูอะไรเสียกล้องเก้า ถ้ามีอะไรโผล่ออกมา ให้ปิดไฟแล้วรอให้มันหายไป เสร็จแล้วกล้อง เราก็ไปเหตุผลบางอย่างเมื่อแสงสว่างบนโลนั้น โจนาธาน อยู่ที่นี่ เอ็กดี โอ้ย คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ ผมไม่รู้เลย เฮ้ย ใครวาดวันนี้ไมโซ ใช่ผมก็อยากรู้เหมือนกันใครวาด ที่โกหกใช่ไม่มีใครออกมา มันก็คือไฟในเอฟเฟดดี้นั่นแหละ ไม่มี เดี๋ยวนี้นะกูใช้ได้ เคยมองเห็น ห้องเหนือ ดิผมอยู่กล้องเก้า เพราะว่าอยู่ห่างกับผมอีกหลายบล็อกเลย ฮะ
And disappearances are rising twenty-four percent lately, and people are very concerned for their state of safety. Quarantines have been occurring and families are locking their doors and windows. Lately, nine people have been reported missing in a twenty-four hour time period.
โอ เค
These names include Jeff.
ห้องสองมีไหม
Police still have no sign of the missing boy Jason, and K nine units have been given no leads.
ห้องหก มันไปที่ห้องหก อ๋อไม่มี
Run.
เจ็ดแล้วเหรอวะ ผมมาที่ห้องเจ็ดแล้ว ผมมาที่ห้องเจ็ดหน้าบัตรนาว ไอ้ชายเอ้ย มาก็มาเร็วจริงแท้ โอ้โหนี่มันยังจ้องอยู่ หายไปแล้วหายไปแล้วใช่ปะ อืม มีไฟตัวอีก ดีมากเพื่อน มึงก็จะมีปัญหาแฮะ คลิปนี้ part สองมีแน่